ส่วนที่จังหวัดสงขลานะครับก็เชิญชวนเที่ยวงานวันสงขลาเมืองแห่งสีสันนะครับประจำปี 2566 สัมผัสประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 มีนาคมนี้ครับ ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับพร้อมด้วยนางเลขาสุวรรณชาติวัฒนธรรมจังหวัดนายสืบสกุลศรีสุขผู้อำนวยการภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคมรวมแถลงข่าวการจัดงานวันสงขลาครั้งที่7ประจำปี 2566 ซึ่งปีนี้นะครับถือว่าเป็นการครบรอบ 181 ปีของการย้ายเมืองมาจากฝั่งแหลมสนมาอยู่ฝั่งบ่อย่างนะครับจึงกำหนดให้จัดกิจกรรมขึ้นโดยให้วันที่ 10 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสงขลาครับ งานครั้งนี้นะครับเกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อระลึกถึงการสถาปนาเมืองสงขลาบรรพชนคนสงขลาขอให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันอนุรักษ์สืบสานศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นรวมถึงเป็นการสร้างรายได้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อีกด้วยยังเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนจังหวัดสงขลาสู่เมืองมรดกโลกนะครับการเป็นเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านอาหารสงขลาเมืองไมซิตี้และก็สงขลาสปอร์ตซิตี้ครับ
โดยงานนะคะก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 มีนาคม 2566 ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งปีนี้มีการจัดอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายนะคะก็มีกิจกรรมอย่างเช่นการแสดงวิถีชีวิต 16 อำเภอการสาธิตการจำหน่ายภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมพิธีเวียนเทียนพระธาตุเจดีย์หลวงบนเขาตังกวนกิจกรรมสมโภชเสาหลักเมืองค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีโซนกิจกรรมที่หลากหลายทั้งโซนนิทรรศการสงขลาสู่มรดกโลกการแสดงศิลปวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นนางลุงหลัวโนรานะคะ
ครับ
รวมถึงโซนอาหารพาพื้นเมืองแล้วก็โซนหัตถกรรมพื้นบ้านให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปสัมผัสพร้อมๆกันทางประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อแล้วก็การใช้ชีวิตที่หลากหลายสไตล์ในสังคมพาหุวัฒนธรรมของจังหวัดสงขลาค่ะ
มีการเตรียมการที่จะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ตั้งแต่วันที่ 9 10 11 ซึ่งในแต่ละวันมีกิจกรรมมากมายนะครับ แต่หลักๆแล้ว ที่สำคัญที่สุดนั่นคือการจัดกิจกรรมซึ่งเป็นอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ที่ชาวสงขลาและก็บรรพบุรุษได้ร่วมกันสร้าง ก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวสงขลา ในจังหวัดสงขลาและพี่น้องใกล้เคียงพี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะครับมาเยี่ยมชมสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เป็นอัตลักษณ์และเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจของชาวสงขลาที่จะได้จัดนำเสนอให้กับท่านทั้งหลายที่เข้ามาร่วมงานมาเยี่ยมชมงานในวันที่ 9 10 11 ครับ
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะรอบนี้แถลงข่าวกันที่
ครับ
NBT สงขลา
อืม
ที่บ้านเราเลยนะคะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาก็ถือว่าเป็นการจัดขึ้นเพราะว่าวันสงขลาเนี่ยก็จะตรงกับทุกวันที่ 10 มีนาคมนั่นเองค่ะ
มันครับ 10 มีนาคม ของทุกปีนะครับก็ถึงถือว่าปีนี้เนี่ยเป็นการครบรอบ181ปีด้วยนะครับจากการย้ายฝั่งมาจากแหลมส้นอ่อนนะครับมายังฝั่งบ่อย่างด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ต้นไม้ชัยพฤกษ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของการตั้งเมืองสงขลาก็อยู่ที่ศาลหลักเมืองสงขลานั่นเองนะคะหลายคนก็เคยไปเขาเรียกว่าไปไหว้ไปเคารพบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะบริเวณย่านเมืองเก่าสงขลาก็ถือว่าปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะหลังสถานการณ์โควิด
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
-19 คลี่คลายนอกเหนือจากกิจกรรมต่างๆในแต่ละปีในวันสงขลาก็จะมีการมอบรางวัลให้กับคนดีศรีสงขลาด้วยนะคะคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับพื้นที่จังหวัดสงขลาตอบแทนคุณบ้านเกิดนะคะแล้วก็กิจกรรมที่หลากหลายช่วยสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่อย่างที่เห็นแล้วก็ในงานเนี่ยจะรวบรวมเอาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของทั้ง16อำเภอจังหวัดสงขลามาร่วมกันในงานเดียวเลยนะคะก็จะได้เห็นว่าอำเภอเมืองมีอะไรอำเภอทิ้งพระมีอะไรอำเภอสิงหนครมีอะไรก็จะได้รับชมกันในงานที่สำคัญงานศิลปวัฒนธรรมก็ต้องไม่พลาดอยู่แล้วนั่งลุงโนรามีประจำทุกคืนนะคะว่างนี้ก็เริ่มจะมีโนรานางไม่ไม้ที่เป็นเด็กและก็เยาวชนนั่งลุงเด็กเยาวชนก็มีเหมือนกันนะคะก็สามารถมาเที่ยวงานกันได้ค่ะระหว่างวันที่9ถึง11มีนาคมนี้นะคะที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ
อืม อืมครับ ครับ ครับ มันครับ อืม ก็ต้องบอกว่าจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
พลาดไม่ได้นะต้องไปให้ได้ 9 10 11 3วัน
มันครับ 3วันครับ
ถูกต้องค่ะ